สวัสดีค่ะมื่อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ ชาแนลนะคะ วันนี้อยู่กับน้องน้ำตาล
สวัสดีค่ะ
หวานน้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อนี้อยู่สองคนนะคะพี่น้องวันนี้เอารถของบอสมาล้างนะคะล้างแบบพรีเมียมนะคะพี่น้องดูดฟุ้งดูดฝุ่นเพราะว่า บางทีบอสจะได้เดินทางไกลนะคะ ก็ต้องทำความสะอาดพร้อมนะ
อ๋อแม่น
เพราะว่าหลังจาก ไลฟ์สดคุณปีรอบนี้แล้วบอสน่าจะ ไปตรุษจีนนะคะ
เดี๋ยว
กับอุดรไปงานตรุษจีนนะคะนุชก็คาดว่าก็น่าจะไปกับบอสเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวต้องรอบอสกันว่าเพิ่นสิไปอหยังจังไหนบ่ก็รอคำสั่งบอสก่อนนะคะ แต่นุ่นน่ะก็อยากไปกับบอสอยู่แล้วนะคะแบบว่า ไปตรุษจีนทั้งหมดทุกปีเนาะน้องน้ำตาลเนาะ ตั้งแต่
2 ปีแล้วมั้ยหรือว่าสอง
บอส เพิ่นจัดผ้าจัดมานี่ก็ไปหลายปีทุกปีเลย นะคะต้องรอฟั
หนูเห็นมาแต่เกิดเหรอ
งคำสั่งบอสนะคะว่า จะไปกันกี่คนอะไรยังไงนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาเอารถมาล้างแต่ว่าค่ำแล้วทารถจนค่ำเพราะว่าพนักงานบอกว่าเสร็จ5:30นะคะ
เอาแล้ว
กับพากันกินข้าวกับน้องน้ำตาลตามที่ลงเฟซบุ๊กไปนะคะ กินที่สองคนพี่น้องแล้วก็แม่มาดามจูนมาหาน้องน้ำตาลเพิ่นสิแวะอันยังก่อนเพิ่นแวะมากินน้ำแวะมาหาลูกสาวเพิ่นแล้วก็สิไปอำนาจต่อเพิ่นสิไปซื้อไก่
นานมาก
KFC มาฝากลูกสาวเพิ่นนำเพิ่นว่าซั่น
ได้บ่บุ จักสีมาสิมาบ่บุเพราะมันคำไง
<laughs> จากเพราะว่าค่ำแล้วนะคะเดี๋ยวก็รอดูนะคะว่า แม่มาดามจูนจะได้มาให้น้องไหมแต่เพิ่นไปอำนาจนะคะ ตอนนี้แต่ว่าเราหลังจากรับรถเสร็จนะคะ
แต่ทำไม
นุชว่าจะไปซื้อของขวัญปีใหม่ให้บอสนะคะ เอาไปให้บอสนะคะ
น้องก็จะซื้อ
ก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็ตั้งใจจะให้บอสอยู่แล้วนะคะตั้งใจจะให้บอสตั้งแต่กลับจากงานกำแพงเพชรแต่ว่าเราติดโควิดก่อนนะคะก็พอดีจบจากโควิดมากอะมางานปีใหม่เฮาเนาะงานแข่งกีฬา
โควิด
ก็เลยบ่ทันมีเวลาเอาให้บอสนะคะ แต่ที่แน่ๆน่ะบอสเอาให้นุชแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้อันนี้ก็ขอบคุณบอสทั้งสองด้วยนะคะ ที่ยังรักยังเอ็นดูนะคะ ที่เพิ่นเอาของขวัญให้นุชแล้วเมื่อวานก็ ดีใจมากนะที่บอสเอาให้เมื่อวานน้องน้ำตาลจนตกใจนุชสี่ห้องนะ
พี่นุชตกใจ
เพราะว่า ไม่รู้ว่าบอสจะเอาให้เนาะเมื่อคืนเพิ่นก็ว่า
พี่ซื้อก็หายเลย
อยู่ซื้อบอสก็ถามว่า อันอิหยังก่อเมื่อคืนมาถามอันเรื่องงานกับนุชอิหยังนี่ล่ะอยู่ซื้ออะ เดให้นุชแบบนุชก็เลยตกใจเมื่อคืนนี้แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปกับบอสนะคะ
ของขวัญปีใหม่
เมื่อวานนี้นะคะ
มันกะทันหันน่ะแบบว่าไม่ได้ตั้งตัวไง
แบบโบอันบ่คือว่าเพิ่นสิย่างออกมาให้เนาะ
อืม
แบบว่าบอสแล้วย่างไปเอามาแล้วแต่ว่าเราเสียงไว้อยู่นำมือเราจังซี่แหมแล้วก็นั่งคุยอยู่นำนุชอยู่โซฟานะนุชก็บ่ได้ตั้งตัวจังซี่แหมก็อันนี้ขอบคุณบอสมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ รักบอสมากๆก็จะจักสิบอกคำไหนพี่น้องคือพูดไม่ออก รู้แต่ว่ารักแล้วก็จะตั้งใจทำงาน ซื่อสัตย์กับบอสแบบนี้ตลอดไปจะดูแลบอสแบบนี้ตลอดไปนะคะ
เอ
นั่นแหละพี่น้องตอนเขาก็ว่าสิซื้อของขวัญไปให้บอสเป็นของขวัญปีใหม่นะคะน้องน้ำตาลก็จะซื้อเหมือนกันใช่ไหม
จะซื้อให้แม่ปอ
แล้วก็
แล้วก็พี่หมี
ใช่นะคะเดี๋ยวเขาจะไปเลือกของขวัญปีใหม่ให้บอสกันนะคะว่าจะได้อะไรบ้างนะคะ
อู้อู้
มาเซเว่นนะพี่น้องตอนนี้มาซื้อกระเช้านะคะ กระเช้าอาจจะเป็นแบรนด์สองกระเช้านะคะหนึ่งกระเช้าแล้วก็ให้บอสทั้งสองแล้วก็อีกหนึ่งกระเช้าให้แม่ยุ้ยนะคะ แล้วก็ตอนแรกนึกว่าสิซื้อ ไปเปลี่ยนจี้ ทองนะคะให้เป็นทองคำแท่งเป๊ะๆให้บอสนะคะแต่ว่าร้านทองน่ะปิดก่อน น้องน้ำตาลเนาะร้านทองปิดก่อน
เสียดายเลย
ร้านทองปิดก่อนพี่น้องเพราะว่า
พี่นุชซี่ไม่ได้ซื้อ
เขาล้างรถโดนแห้งเพราะอยู่ร้านล้างรถเนี่ยโดนแห้งก็เลยบ่ได้แต่ว่านุชก็ว่าจะเอาให้บอสเลยเป็นจี้นะคะเป็นจี้พญานาคนะคะโนเซียวให้บอสโดดละพี่น้อง ตอนแรกก็จะเอาไปเปลี่ยนนั่นแหละแต่ว่าร้านทองเขาปิดเนาะพี่น้องเนาะก็ไม่เป็นไรก็ คือจี้พญานาคน่ะนุชก็ไปบูชาแบบบูชาจากร้านทองมาคือมัน ไปแต่งบูชาไว้แล้วคือเขาก็ไปบูชาต่อมาแล้วก็ ไปซื้อต่อเพิ่นมานะคะพี่น้องซื้อขายได้เป็นทองปกตินะคะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในเซเว่นนะคะพี่น้องเดี๋ยวเขาจะไปหาซื้อกระเช้าก่อนพี่น้องอีกสองกระเช้านะคะ ไปกันเลยจ้ะ ตอนนี้หอดบ้านแล้วพี่น้องหลังจากที่เราไปซื้อกระเช้ามานะหาเบอร์เริ่มเก่านี่ทั้งสามห่างหุ้นส่วนทั้งสามอย่างนี่ ได้แต่น้อยเพราะหมดก็มีอีกอันนึงนะคะ อันนี้เจ้าก็จะไปให้แม่ยุ้ยนะคะสวัสดีปีใหม่แม่ยุ้ยนะคะบอกเพื่อนไว้แน่แล้วแม่จะเอาของมาให้เด้อกันเลยว่า แม่จะให้ยังนี่ เสียซื้อบ่ดิ
ลงซื้อให้เขา
ลงซื้ออีกแล้วอันนี้ก็มาสวัสดีปีใหม่แม่ยุ้ยนะคะ ขอให้แม่อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอยู่กับลูกไปนานๆ
อยู่ดีอยู่รอบ่มีแห้งบันได
แม่ มาบอกป้าป๋าที่ละแม่
ของฝาก
ตนสาที่ละเย็นเว้ยเว้ยเหรอเนี่ย
อันนี้ก็ขอบคุณแม่ยุ้ยที่สั่งที่สอนนุชนะคะ
สั่งสอนหรือด่า
สั่งสอนตลอดโอ้ยแม่
ส่วนมากจะด่านะทุกคนเพราะว่าพี่
แต่สั่งสอน ด่าก็หูเพราะว่าแม่อยากให้เฮาได้ดีนะคะแม่ยุ้ยก็จะด่าสิ่งไหนที่ทำไม่ถูกต้องแม่ยุ้ยก็จะด่าเฉยๆพี่น้อง ก็โอเค
ก็ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยให้งานเขาหลายๆ
สาธุสาธุ
ให้อันเงินอย่าขาดมือจ้าเคลียเด้อ
แม่ขาดอยู่ไปอยู่น้ำเมียเบอร์
ล่าสุดย่นสีให้แล้วค่ะพี่น้อง
โอเคนะคะ
โอเคขอบคุณมากๆจ้
จ๋า
อันนี้ก็เอาใหม่แม่ยุ้ยแล้วเดี๋ยวจะเอาขึ้นไปให้บอสนะคะของบอสทั้งสองบอสเลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเราเข้าขึ้นไปหาบอสกันนะจ๊ะ
า
บ้านใหญ่เลยนะคะเดี๋ยวเข้าไปก่อนว่าบอสทำอะไรอยู่นะคะ สวัสดีค่ะใช่ไหม เอา
อะไรจ้า
อยู่ครบทุกคนเนาะแม่ยังมาหอนเลยอะครับหาแม่อยู่มื้อนี้ อันนี้มาสวัสดีปีใหม่บอสนะคะ
อันนี้ของผู้ใดนี่ ของผู้เดียวบ่
บอสสองคนอัน
สองอันหรืออันเดียว
ไอ้ภาพไปใส่ บอมันสิมีสองชิ้นแต่ว่าอันร้านห้องปิดมื้อนี้บ่ไปว่าท่านว่าสิไปเปลี่ยนอัน
โอ้
เป็นห้องท่าคำแดงให้เป็นอัน
โอ้ยสิมาให้เห็นอย่างท่องหลายแล้ว
บอแมนก็อยากให้บอส
เก็บไปแต่ใส่โลด
ว่าเป็นอย่างเสียไม่อยู่จ้ะ
บาทหนึ่งอย่ามาให้มันให้ครบบาทหนึ่งก่อนอย่ามาให้มันเบา
ร้านก็ปิดพอดีไปร้านรถคำมื้อนี้ก็น้ำตาลอันนี้ก็
โอเค
บอสแล้วก็อยู่บ่เป็นอย่างเนาะ
สาวสกอต
ก็บอสบิ๊กก็ได้ฮะ
อยู่ด้วยล่ะ แพรวๆ มานี่เนี่ย ด่วนเร็วๆเขาจะเออมาเอาเงินเนี่ย
<laughs> อันนี้เอามาสวัสดีปีใหม่บอสนะคะเมื่อกี้
วันนี้ในโอกาสวาระปีใหม่
ไปหาแม่อยู่แม่แล้วตั้งใจว่าสิให้โดนแล้วแต่ว่าติดโควิดเนี่ยออกมาแล้วก็งานกีฬานำจังซี่นะ แม่นจ้ะ
สาวที่หาของขวัญ
บอสแล้วอย่างอยู่มั้งบ่เป็นอย่างนะคะเดี๋ยวฝากบอสบิ๊กของเราก็ได้นะก็คือกันล่ะพี่น้อง เพิ่นผัวกับเมียกัน
ท่านบอ
<laughs>
ท่านบอแพรว
โอ้ยบ่แม่นดอกบอสก็โอเคฝากบอสบิ๊กก็ได้นะคะก็ขอให้บอ่สสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะทั้งสองคนเลยสามคนกับน้องนาริตานำนะคะ
ขอบคุณนุชซี
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงกิจการรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะอันนี้ก็ ขอบคุณบอสด้วยนะคะที่สั่งสอนที่ผลักดันให้นุชมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะบอสนะคะ
เธอไปออกคลิปใหม่ไม่ใช่คนดูบักหลาย
อะไรก็บอส
400,000นะที่ว่าเธอเปลี่ยนทับปูนะ
เอาอยู่โอ้ อันนั้นปีใหม่ละไทยเนาะ
เออเอา
อันนี้
สวัสดีค่ะ
ก็สวัสดีปีใหม่บอสด้วยนะคะ
จ้า
สลัด
ขอให้นุชซี่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองปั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 ง
สาธุสาธุ
รถไฟผ่านบ้านมันคงจะปังแล้วหลังวันนี้นะ
<laughs> รถไฟไทยบ้าน
รถไฟผ่านบ้านนั่ง
เอา
อยู่หน้าผ่านหน้าบอส
เตี้ย
เขาว่างรถไฟอยู่
แม่นจ้ะ
เขาจะเห็นรถไฟบ่
หันเลย
แม่นจ้ะ
เอาเล
เขาปักลักแดงเลยบอส
ย
ทีวีขึ้นราคาอีก
แม่นทั้งสองไฮเลยไฮหน้านู่นน่ะทั้งสองไฮน่ะ
เขาให้เงินเขาเวียนขึ้น
หมายถึงว่าที่รอบๆได้
เลย
ผ่านเครื่องหนึ่งของหน้าเลยทั้งสองไฮเลย
ราคาเลย
เขาหนุดเด็
กะเขาเห็น
ไม่น่านุดดีบ่
แม่นจ้ะหน้านู่นเลย
ไม่เขาก็วางให้เขาวางเขาเอาที่พัก
เอาเขาจะเอาเว้นขึ้นเงินให้อยู่บ่
แม่นจ้ะ
เลิศ
เห็นว่าเด่นเห็นแม่แล้วว่าเด่ไรละ
ทุ่งนาไหมที่เขาวาง
เครื่องนั้นว่าซั่น
เลิศ
ก็สิจักบุ้งก็รอเบิ่งคือกันอันนี้ก็กลับมาสวัสดีปีใหม่บอสนะคะทั้งสองคนนะคะแต่ว่าเมื่อกี้อวยพรไปแล้วแต่ว่าก็
จ้า
รักบอสอยากขอบคุณบอสนะคะที่ทำให้นุ่นมีวันนี้นะคะอุ้ยเสียงสั่นแล้ว
อ๋อไม่มีสั่น
สั่นนะ
จะให้แน่
ไอ้บอสจะยังบิวใจดี
เออ
ก็รักบอสก็จะจงรักภักดีอย่างนี้ตลอดไปตั้งใจทำงานนะคะแล้วก็ซื่อสัตย์ในสิ่งที่ควรมีของทุกคนนะคะ
ตั้งใจมากเลย
<laughs> บอสอันนี้ก็จะดูแลบอสแบบนี้ตลอดไปนะคะสวัสดี
ขอบคุณจ้
สวัสดีค่
ปีใหม่นะคะ
า Happy New Year same same same
ะ
ขอบคุณค่ะ
เอา
โอเคพี่น้อง ฝากกดไลค์คลิปด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปกด
ปังๆรวยๆเฮงๆรวยๆ
Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ปังๆนุชซี่ได้เดือนละแสนนะ YouTube สุขภาพแข็งแรงจ้า
ว้า สาธุสาธุจ้า
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ